เรียนท่านประธาน ท่านพันเอกธรรมศักดิ์ สุขวัฒนา ท่านรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสาม และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ชมรม เค เอส เอ็ม อี Care ภาคเหนือเกิดจาก การที่ธนาคารกสิกรไทย ได้เชิญเพื่อนนักธุรกิจ มาอบรมในโครงการ พัฒนาผู้ประกอบการของธนาคารกสิกรไทย โดยมีวัตถุประสงค์ ให้เพื่อนร่วมธุรกิจ มามีความสัมพันธ์และ เพื่อเป็นการรวมตัวกัน ตอบแทนสังคม ปัจจุบันมีเพื่อนสมาชิกทั้งหมดรวมลงแล้วถึงสิบรุ่น กับผมนายประกิตชาตะนาวิน เป็นประธาน เค เอส เอ็ม อี Care ภาคเหนือณปัจจุบันนะครับ ผมได้รับทราบจากท่านประธานในวันนี้ เมื่อหลายเดือนก่อนว่า ทางมณฑลทหารบกที่สามสิบสามได้ จัดสร้างห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัวแปดสิบสี่พรรษาขึ้น และห้องสมุดนี้ เป็นห้องสมุดที่รวบรวมประวัติศาสตร์ล้านนาเป็นพิเศษอีกด้วย ดังนั้นผมจึง นำ เรื่องดังกล่าวเข้า เรียนเพื่อสมาชิกกรรมการ ว่า ของเรามีวาระ ที่จะต้อง มีวาระกิจกรรมเพื่อสังคมในหนึ่งปีหนึ่งหนึ่งครั้ง ก็นำเสนอในที่ประชุมและเพื่อสมาชิก ที่ประชุมเห็นด้วย ผมก็เริ่ม มาปรึกษาหารือกับท่านประธาน จนในที่สุด ก็นำเรียนท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสาม และท่านก็เห็นชอบอนุมัติให้ดำเนินการได้ เราจึง มีงานวันนี้ วัตถุประสงค์ของวันนี้คือ ต้องการให้เราทำกิจกรรมเพื่อสังคมตามวัตถุประสงค์ของ เค เอส เอ็ม อี Care ครับ และเพื่อเชื่อมความสามัคคีระหว่างเพื่อนสมาชิก และหน่วยงาน มณฑลทหารบกที่สามสิบสาม อีกทั้งวันนี้ ทราบว่ามี ชมรมลีลาศ จาก วิทยาลัยสาพช่างมาร่วมด้วยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับและขอบพระคุณที่มาร่วมงานกุศลในวันนี้ โอกาสนี้ ผมขอเรียนเชิญ คุณดิษพงศ์พรชนกนาถ รองผู้อำนวยการฝ่ายความสัมพันธ์ลูกค้าผู้ประกอบการธนาคารกสิกรไทย ขึ้นมากล่าวแสดงความยินดีในงานวันนี้ และโอกาส ถัดไป ผมก็ขอเรียนเชิญ ท่านพันเอกธรรมศักดิ์สุขวัฒนาท่านรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามได้กล่าวเปิดงานให้พวกกับผมด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดี ท่านประธานในพิธีนะครับคณะกรรมการชมรมเครือข่ายนักธุรกิจ Ksmecare ภาคเหนือ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมในนามที่เป็นตัวแทนของธนาคารกสิกรไทย นะฮะก็เพิ่งเดินทางมาจากกรุงเทพเมื่อช่วงตอนบ่ายนี้ ได้มาเห็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วย รอยยิ้มนะฮะแล้วก็ อากาศที่ เรียกว่ารู้สึกเป็นโชคดีของผมและน้องที่มาด้วยที่ได้มาเจออากาศที่ดีแบบนี้นะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าพวกเราคงจะได้มีโอกาสวาดลวดลายกันบนฟลอร์กันอย่างเต็มที่นะครับสำหรับท่านที่ท่านที่อยากที่จะออกมาโชว์แสดงฝีมือนะฮะในการลีลาให้กับเพื่อนๆได้ชมนะฮะแต่ก่อนอื่นที่ จะ เข้าสู่ช่วงนั้นเนี่ยผมก็ทางพี่เป็ดก็อยากให้ผมขึ้นมากล่าว อะไรสักเล็กน้อยนะฮะในนามของตัวแทนธนาคารนะฮะสำหรับหลักสูตรหรือว่าโครงการ Ksmecare ที่ทุกท่านรู้จักกันเป็นอย่างดีเนี่ยจริงๆมันมีหัวใจหลักอยู่สามประการด้วยกันนะฮะก็คือข้อแรก ธนาคารกสิกรไทยเชื่อว่านอกเหนือจาก ความช่วยเหลือทางด้านการเงินที่ธนาคารมีให้กับผู้ประกอบการเนี่ย เราคิดว่ามันไม่เพียงพอนะฮะเพราะว่า นอกเหนือจากเงินเนี่ย ผู้ประกอบการควรจะต้องมีความรู้นะซึ่งเปรียบเสมือนกับเป็นอาวุธเอาไว้ประกอบการทำธุรกิจด้วยนะฮะเพื่อให้มีการพัฒนาให้ทันกับการแข่งขันได้นะฮะอย่างที่สองก็คือเรื่องของ networking หรือเครือข่ายพันธมิตรนะฮะซึ่งเป็นที่มาของชมรม Ksmecare ที่พวกเราเป็นสมาชิกกันอยู่นะฮะ เครือข่ายนี้มีความสำคัญกับการทำธุรกิจเพราะว่าเราคงไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าการทำธุรกิจอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวไม่สามารถทำได้นะเพราะฉะนั้นต้องมีเพื่อนที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายที่พี่เป็ดได้กล่าวไปแล้วว่า นอกเหนือจากการที่เราทำให้ธุรกิจเราเติบโตแล้วเราคงจะต้องมองย้อนกลับไปที่การทำความดีคืนกลับให้สังคมนะฮะเพราะ Ksmecare มุ่งเน้นเรื่องของการที่ธุรกิจจะแข็งแรงจะแข็งแกร่งได้ประเทศคนที่เป็นคนของประเทศไทยเป็นประชาชนเป็นพลเมืองของประเทศไทยก็จะต้องอยู่ดีกินดีไปด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้จักแบ่งปันนะฮะกลับไปให้คืนสู่สังคมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราคิดว่าคงมากัน คงจะมากันเพิ่มอีกเรื่อยๆนะฮะแล้วก็งาน ฮัลโหลอ่ะครับงานวันนี้จะไม่สามารถสำเร็จลุล่วงได้เลยถ้าขาดความ ร่วมมือการเอาจริงเอาจังแล้วก็การมุ่งมั่นของคณะกรรมการเพราะฉะนั้นผมอยากจะรบกวนให้กับพวกเราทุกคนช่วยปรบมือให้กับคณะกรรมการจัดงานในวันนี้ด้วยครับ นะครับแล้วก็สำหรับในปีหน้าก็จะมีข่าวดีสำหรับชาวเชียงใหม่ก็คือ คิดว่าชมรม Ksmecare น่าจะมีสมาชิกเพิ่มนะฮะสำหรับปีหน้าคือเราจะมาลงโครงการที่นี่อีกครั้งหนึ่งในปีหน้านะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้ค่ายกาวิละ รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับ คณะ ผู้ประกอบการนักธุรกิจนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกของค่ายกาวิละนะครับที่ เราได้มีโอกาสจัดงานให้กับทางนักธุรกิจนะครับแล้วก็ งานนี้เป็นงานที่ ทำเพื่อที่จะนำเม็ดเงินไป ในการที่จะดำเนินการ สร้างอนุสรณ์สถานนะครับ ถวายให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือห้องสมุดนะครับ สำหรับห้องสมุดนั้น ก็ในส่วนของมณฑลทหารบกที่สามสิบสาม ก็มีความประสงค์ที่จะ ใช้เป็นสถานที่ในการที่เผยแพร่ ประวัติศาสตร์ล้านนานะครับซึ่งถ้าใครๆได้อ่านประวัติศาสตร์แล้วเนี่ย ถ้าลงลึกไปแล้วเนี่ยจะเห็นว่าในสมัยที่ ของล้านนาเนี่ยมีมีความเจริญรุ่งเรืองอยู่สองสมัยด้วยกัน ยุคแรกก็ยุคของในสมัยของพญามังรายนะครับก็อันนั้นยุคแล้วก็เสร็จแล้วก็มาสิ้นสุดใน ปีที่โบเรนนองเข้ายึดนะครับเราตกเป็นเมืองขึ้นของพม่าอยู่สองร้อยกว่าปีด้วยกัน ในช่วงนั้น ล้านนาอ่อนแอมากนะครับแล้วก็ คนก็ถูกการป่าต้อนไปนะครับก็มี พระเจ้ากาวิละนะครับท่านก็ได้ มาช่วยกันกอบกู้นะครับบ้านเมือง ในยุคนั้นเป็นยุคที่ค่อนข้างที่จะโหดนะครับผมได้ทำวิดีทัศน์มา มามาด้วยนะครับแต่ว่าก็เป็นคุยกับคุณคุณเป็ดนะครับบอกขออนุญาตให้คุณเป็ดบอกว่าตรงด้านนี้ก็ด้วยความตั้งใจจริงๆอยากจะให้ตรงด้านนี้เนี่ยได้เผยแพร่เกียรติคุณของพระองค์เพราะว่าเป็นยุคที่ค่อนข้างที่จะลำบากมาก แล้วก็ล้านนาของเราเนี่ยผสมผสานไปด้วยผู้คนมากมายจากหลายหลายที่นะครับไทยหรือไทยยองไทยเขินในยุคของการเกณฑ์ผักใส่ซ้าเกณฑ์ผ้าใส่มือนะครับในยุคนั้นนะครับก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับเพราะนั้นก็ตรงด้านนี้เนี่ยก็หวังว่าห้องสมุดตรงนี้จะเป็นห้องสมุดที่ให้ กับชุมชนให้กับคนเชียงใหม่นะครับได้มาศึกษาประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ทางผู้บัญชาการท่านก็ยังต้องการที่จะให้ มีประวัติศาสตร์อื่นๆนะครับไม่ว่าสมัยกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์อะไรต่างๆนะครับเพราะว่าประวัติศาสตร์นะครับเราเป็นเอกราชมาเจ็ดร้อยกว่าปีนะครับถึงปัจจุบันนี้เรามีแผ่นดินที่อยู่อาศัยถึงขนาดนี้ก็เพราะว่า บรรพบุรุษของเรานะครับมหากษัตริย์ทุกองค์ท่านได้สร้างขึ้นมาแล้วก็ในปัจจุบันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับถือว่าทุกคนก็คง โดยดุษฎีนะครับว่าท่าน ได้ทำงานเพื่อแผ่นดินมามากมายนะครับในช่วงที่สถานการณ์บ้านเมืองต่างๆท่านก็แก้ปัญหามาเยอะนะครับแล้วเราเองในฐานะที่เราเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะครับได้อยู่ในผืนแผ่นดินนี้แผ่นดินที่มีความอบอุ่นนะครับได้ทำมาหากินในผืนแผ่นดินนี้อย่างมีความสุขนะครับผมถือว่านักธุรกิจนะครับ เป็นส่วนหนึ่งสำคัญที่จะช่วยบ้านเมืองนะครับแล้วก็ขณะนี้นะครับเราถ้าไปดูตามที่ต่างๆเราจะเห็นว่าขณะนี้นักท่องเที่ยวเริ่มไหลมาแล้วนะครับเราเลิกทะเลาะกันไม่มีสีแดงไม่มีสีเหลืองนะครับผมเคยพูดบ่อยๆถ้าเราทะเลาะกันบ้านเมืองไปไม่รอดนะครับเพราะนั้นตรงด้านนี้ทุกภาคส่วนมีส่วนสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ การที่พวกได้เข้ามา ได้มาใช้สถานที่แห่งนี้นะครับแล้วก็ทุกคนก็มีจิตกุศลนะครับในการที่จะทำ ห้องสมุดนะครับเพื่อสังคมในนามของมณฑลทหารบกที่สามสิบสามต้องขอขอบคุณผู้ท่านทุกคนนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในนั้นนี้นะครับแล้วก็ สถานที่แห่งนี้นะครับถ้ามีสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ต้องโทษ ท่านประธานบอกว่าผมขอรับนะครับอันนี้ก็เราพยายามนะครับที่จะดูแลพวกท่านนะครับเพราะนั้นก็มีอะไรก็ขอบกันนะครับแล้วก็ในโอกาสต่อไปนะครับทหารเราครับเรายินดีนะครับที่จะ รู้จักนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ทหารนี่ก็ ผมก็ลบอย่างเดียวนะ นะครับมีอะไรก็ทุบมีอะไรก็มาแต่ว่าค้าขายผมค้าขายไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นแต่ว่าก็บอกว่าด้านนี้ บ้านเมืองพอมีความสุขผมก็ดีใจนะครับแต่ว่าถ้าบ้านเมืองไม่ ไม่ไม่ไม่สงบสุขก็ไม่สบายใจนะครับเพราะนั้นเราอยู่ร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นนายธนาคารเป็นใครก็แล้วแต่นะครับช่วยกันรักษาบ้านเมืองเมืองนี้ไว้ให้ได้นะครับและให้ดีนะครับขณะนี้มีปัญหาอยู่มากมายอยู่หลายเรื่องทางด้านความมั่นคงที่ค่อนข้างที่หนักใจแต่ว่าก็ค่อยแก้กันไปนะครับก็สุดท้ายนี้ก่อนจะถึงปีใหม่นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับแล้วก็วันนี้ขอให้สถานที่แห่งนี้เป็นของท่านนะครับขอให้สนุกสนานให้เต็มที่นะครับแล้วก็มีความสุขตลอดไปกับปีใหม่ครับ เดี๋ยว